งานอีเวนต์ปกติก็ทำไม่ได้ ไม่รู้ว่าเป็นงานปาร์ตี้แบบไหนที่สามารถเชิญนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย อย่างแอนทองประสม อัมพัชราภา แอปทักษอร นัทมีเรีย นุ่นวรนุช ริต้าซีริตา และเชอรี่เข็มอับสร มาร่วมงานปาร์ตี้ที่บ้านสุดหรูของมาดามแป้ง นวลพันธ์ล่ำซำ แถมเสริมความสนุกด้วยหมอช้าง กรณรงค์เดช สามีของสาวซิริต้ามาร่วมงานอีกด้วยซึ่งบรรยากาศภายในงานรวมตัวของเหล่าซุปตาของเมืองไทยนั้น ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นเรียบง่าย ทานอาหารร่วมโต๊ะ และสาวนัทมีเรียยังโชว์ร้องเพลงสดๆ ให้ทุกคนฟังอีกด้วย ทำเอาเหล่าโซเชียลแห่แชร์ภาพกันยกใหญ่เต็มหน้าฟีดเลยล่ะค่ะ